กลับแล้วนะคะทุกคน อืม
ไปเจดาตอนแรกบอก ว่าปั๊มได้รู้
แม่ถ่ายถ่ายไป
เห็นไปเบียกเบียกไว้เห็น
มาแม่แม่อธิษฐานให้
แกเลยรู้ใส่คะเท่าไหร่
สามคนเลยนะคะแม่ อีกภาพนะจ๊ะ ห้าสี่สามสอง โอเค
นี่โทษขอนี้ได้ไหม นี่ต้องได้นี่
อ๋อคนเดียว อีกภาพนะคะ โอเคแม่
เดินทางปลอดภัย
พอรู้เดินทางหน่อยด้วยแม่
ค่ะเดินทางปลอดภัย
ครับ
ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ อายแล้วแล้ว พี่น้องมื้อนี้บอสมาส่ง แม่นมอยู่หอ เพราะว่าบอสสิฟ้าว ไปหาซออยู่ขอนแก่นเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ อ๋อ ที่แรกบอสว่าสินอน อยู่สารคามเนาะพี่น้องบัดทีนี้มื้ออื่นจะต้องมาขึ้นบ้านใหม่ ของน้องมัดนะครับ ก็เลยต้อง ได้เลยไปนอนขอนแก่นเพื่อที่จะไปรับซ้อมาขึ้นบ้านใหม่ของน้องมัดเด้อพี่น้อง บอสก็เลยว่าเออคันซั้นให้แม่นมนอนพักผ่อน มื้ออื่นสิได้ขับรถไปโคราช หลังจากที่เสร็จงานเนาะพี่น้อง แม่นมก็เข้าห้องแล้วพี่น้อง ขนของเข้าห้องเรียบร้อยแล้ว บอสก็พุ่งไปส่ง อ้อ ไปส่งพะนะ ด้วยความว่าอยากนอนเนาะ แต่ก็อยากอัดคลิปให้พี่น้องฟัง อยากรายงานเนาะพี่น้อง บอสก็มาส่งแม่นมที่หน้าหอเสร็จปุ๊บ บอสก็ขับรถ ไปรับซอที่ขอนแก่น มื้ออื่นเช้าเพิ่นสิมาขึ้นบ้านใหม่น้องมัดเนาะพี่น้อง แม่นมก็สินอนเอาแรงถ้าขับรถ ไปโคราช หลังจากที่เสร็จพิธีพี่น้องแม่นมเห็นว่าตาก็เริ่มง่วงแล้ว นี่เห็นบ่นี่ หลายหลายคน อั่น อิหยังก็ได้จอบเด้ จอบว่าเลาสิไปไสเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือว่าบอกเลยว่าเลาไปขอนแก่นหาเมียเด้อพี่น้องเด้อ สามอ้อก็สิอย่าปั่นอย่าป่วนคักหลาย โพดโพเนาะ พักผ่อนแหน่ เว้ามาก็จั่งหนึ่งก็ตาอยากหัว จั่งหนึ่งก็เป็นตาซัง เห็นบ่แม่นมอั่น ตอนหลังจากเต้ยลาแล้วเก็บของเสร็จแล้ว อ่า บอสก็สิย่างมาขึ้นรถน่ะ เห็นบ่เพิ่นถือโทรศัพท์คุยกับไผ คุยกับเมียเพิ่นจ้า พี่น้อง ให้เบิ่งนิดนิดหน่อยหน่อย เอาเป็นว่าฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ ไผถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แม่นมนำแหน่ สามอ้อพักผ่อนก่อนเด้อ ช่วงนี้ฝนตก อย่าฟ้าวออกมาหากินแมงเม่าเด้อ ฝันดีนะครับ สามอพักผ่อนก่อนนะ ไปแล้วครับทุกคน